You're watching the two thousand nineteen Miss Universe competition live.
วันนี้นะคะรันก็เลยจะพามารีวิวนะคะ ในธีมการประกวดค่ะ
Everyone, I am Amanda Shalisa Aldam.
หมายเลขที่ได้นั่นก็คือ หมายเลข
RANWAY channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RANWAY Channel Welcome to my way ค่ะ อี พี นี้รันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Run View นี่ก็จะเป็นการรีวิวครั้งแรกของฉันเลยนะคะ ก็คือเป็นการรีวิวครั้งแรกของช่องแล้วก็ก็ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ก็จะมาลองรีวิวอะไรกันที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตรงหน้านะคะ ก่อนจะไปชมกันนะคะ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RANWAY Channel ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ที่ทุกคนจะต้องแบบดูแลตัวเองอยู่นะคะ เราจะพึ่งพาคนอื่นก็ยังไม่ได้ เราจะพึ่งพารัฐบาลนะคะ ขนาดที่ตรวจโควิดอ่ะเราจะต้องหาซื้อเองเลย ฉะนั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยยังจะต้องดูแลตัวเองอ่ะ วันนี้นะคะรันก็เลยจะมารีวิวสเปรย์หกยี่ห้อตามนี้เลยนะคะ เป็นเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์ที่รันที่รันคิดแล้วว่าเอ่อ มันโอเคแล้วก็รันก็เคยใช้ผ่านการใช้มาบ้างแล้วค่ะ วันนี้นะคะรันก็เลยจะพามารีวิวนะคะ ในธีมการประกวดค่ะ Miss Hand Spray in My Universe ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราจะมาตัดสินกันนะคะว่าหมายเลขใดนะคะจะได้ ที่หนึ่งนะคะครองมงกุฎไปนะคะของเวทีนี้ ซึ่งจะตัดสินโดยกรรมการใครนั่นเองนะคะ ผู้ทรงเกียรติมากค่ะ ก็คือกูค่ะ ก็คือข้องกูก็คือกูตัดสินนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมติดตามกันได้นะคะ ว่าผู้เข้าประกวดนะคะ จะมีอะไรมาโชว์เราบ้างค่ะ
You're watching the two thousand nineteen Miss Universe competition live on Fox.
ทาดาน ก็นี่นะคะ หมายเลขผู้เข้ารอบสุดท้ายของเวที Miss Hand Spray in My Universe เดี๋ยวรันนะคะ จะมาแนะนำคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดแต่ละหมายเลขกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่หมายเลขแรกกันดีกว่านะคะ หมายเลข สี่สิบสอง ค่ะ ชื่อว่า Run Alcohol Spray นะคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ส่วนผสมของสเปรย์แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวดนี้ที่รันสั่งซื้อมานะคะ มีปมีปริมาณสุด เก้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ก็เป็นหัวขนาดจับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีหัว เป็นหัวสเปรย์ฉีดทั่วไปนะคะ เดี๋ยวรันจะให้ดูนะคะว่าว่าวิธีว่าความแรงของการฉีดแล้วก็ความฟุ้งของสเปรย์ที่ฉีดเนี่ยจะได้ไปไกลขนาดไหน เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้รันนะคะ ก็ ไม่ถึงแล้วอ่ะนี่ไม่ถึงแล้วได้แค่นี้ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะแต่ถ้ากดก็ได้ มากกว่านี้นะคะ เลขหลุด เป็นลางปะเนี่ยเป็นลางปะเนี่ยเลขเธอหลุดนะจ๊ะน้อง ก็อาที่เขาโฆษณานะคะก็ส่วนผสมนะคะก็ก็จะมีแบบมีอะโลเวล่าค่ะมีอะโลเวล่านะคะแล้วก็มีบำรุงสารสกัดด้วยรังไหมนะคะแล้วก็ นันสาร เอส แอล เอส นะคะแล้วก็ไม่มีพาราเบนอ่ะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เขาเคลมว่าเขาเป็น food grade ด้วยค่ะยี่ห้อรัน food grade คืออะไร food grade ก็คือไม่เป็นอันตรายค่ะไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์สิ่งของหรือสามารถโดนอาหารได้ค่ะพูดง่ายๆคือก็เข้าปากได้นั่นเองก็เดี๋ยวเรามาลองลองดูลองฉีดแล้วก็ลองดมกลิ่นนะคะ อืมให้ความรู้สึกว่า แห้งเร็วอยู่ ก็ให้ความรู้สึกว่า กลิ่นก็คือสะอาดค่ะกลิ่นก็คือสะอาดแต่ว่าความฟุ้งของสเปรย์เนี่ยมันน้อยไปอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นมันออกมาไม่เต็มอะ มีความเป็นกลิ่นมีความกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงค่ะเยอะเยอะเยอะพอสมควรมีความกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็กลิ่นของของความหอมของส่วนผสมต่างๆที่เขาที่เขาแจ้งมาเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ให้ความรู้สึกสะอาดนะก็ให้ความรู้สึกสะอาดว่าว่าเออฉันฉีดแอลกอฮอล์นะฉันไม่ได้ฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเค ในระดับหนึ่งนะคะ โอเคต่อไปนะคะหมายเลข ที่เข้ารอบนะคะขั้นที่สองต่อไปนะคะหมายเลขยี่สิบสองค่ะชาเม่ Sanitizer Hand Spray ค่ะแอลกอฮอล์นะคะอันนี้มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็อันนี้สั่งมาก็อาจจะเป็นน้องเล็กสุดเลยนะคะสั่งมาอันนี้ห้าสิบมิลค่ะขนาดห้าสิบมิล บริส แบบนี้เลยค่ะก็ขวดนะคะก็จะเป็นขวดทั่วไปค่ะที่เป็นขวดทรงกลมนะคะการสเปรย์ฉีดนะคะก็เป็นหัวสเปรย์แบบนี้นะคะหัวสเปรย์แบบนี้แล้วก็การฉีดก็คือเดี๋ยวให้ดูการฉีดนะคะอันนี้หมายเลขยี่สิบสองนะคะเพื่อนๆน้องชาเม่ อืม ก็ ชาเม่นะคะมีอะไรจุดเด่นของชาเม่นะคะก็คือชาเม่ก็จะบอกว่าอันนี้เขาผสมส่วนผสมของคอลลาเจนค่ะซึ่งชาเม่เนี่ยเขาเด่นเรื่องพวกทำคอลลาเจนอะไรอยู่แล้วทำคอลลาเจนทำวิตามินซีอะไรอยู่แล้วก็อันนี้เขาผสมเขาบอกว่าเขาผสมเอ่อคอลลาเจนค่ะแล้วก็วิตามินอ ีเข้าไปข้างในด้วยวิตามิน อี เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเราเวลาเราฉีดบนบนผิวหนังเนี่ยเพราะว่ากับส่วนผสมของแอลกอฮอล์ชาลอต ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะมันจะทำให้เรามือเราแห้งอะไรเงี้ยนางก็จะบอกว่านางผสมเอ่อคอลลาเจนก็คือฉีดแล้วก็คือมือเต็มอย่างเงี้ยหรอเออเอามาฉีดหน้าได้ไหม <laughs> เอามาฉีดหน้าได้ไหมถ้ามีคอลลาเจนจริงๆเขามีหลายไซส์กว่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชมดมกลิ่นกันนะคะว่าเป็นยังไง ชาเม่เนี่ยกลิ่นน้ำหอมเยอะ กลิ่นนะ ไม่ได้บอกว่าส่วนผสมน้ำหอมเยอะอะไรไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งว่ามีสารสกัดเอ่อมีสารส่วนผสมเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็มีกลิ่นน้ำหอมกลิ่นออกมาก่อนเลยน้ำหอม แห้งเร็วไหมแห้งเร็วแห้งเร็วค่ะ มีมีกลิ่นพูดง่ายๆ คือกลิ่นน้ำหอมมาก่อน แล้วก็กลิ่นแล้วค่อยตามด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ก็ให้ความรู้สึกหอมหอมแบบหอมแบบน้ำหอมอะ feel น้ำหอมอะอันเนี้ยดูสีดิเนี่ย เนี่ย เป็น feel น้ำหอมอะไรเงี้ยค่ะก็ก็น้องสวยอะน้องชื่อน้องก็เลิศชื่อน้องชื่อน้องก็น้องชาเม่อย่างเงี้ยกลิ่นน้องนางก็จะมาน้ำหอมโลโก้ก็เหมือนเป็นรูปดอกกุหลาบอะไรเงี้ยค่ะก็โดยรวมองค์ประกอบก็น่าเก็บไว้ใช้อะไรเงี้ยค่ะมันดูน่ารักดีแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นสายแบบผู้ชายเงี้ยไม่น่าจะไม่น่าจะพกติดตัวเท่าไหร่เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมเขาจะออกผู้หญิงนิดนึงค่ะน้องชาเม่นี้ ค่ะ เอาละค่ะหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสิบหกค่ะ King Stella Family Hygiene Hygiene Terminizer Spray ค่ะ ชื่อยาวมากอีดอกอันนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์ค่ะเป็นขวดสเปรย์แบบทรงกลมค่ะทรงกลมจับถนัดมือนะคะฝาสีดำค่ะอันนี้รู้สึกจะมีหลายไซส์นะคะยี่ห้อนี้ก็อ่าเป็นน้ำใสๆนะคะเป็นน้ำใสๆสเปรย์เป็นน้ำใสๆค่ะแล้วก็ ขนาดนะอันนี้มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขนาดที่รันซื้อมานะคะเอ่อหกสิบมิลลิลิตรค่ะอันนี้หกสิบมิลลิลิตรเปรียบเทียบกัน หกสิบมิลลิลิตรนะคะก็ อันนี้นะคะเคลมว่าผู้เข้าประกวดคนนี้นะคะเคลมว่าปลอดภัยสำหรับเด็กอายุสิบสามเอ้ยขอโทษปลอดภัยสำหรับเด็กอายุสาม สามขวบขึ้นไปค่ะก็คือเด็กใช้ได้ค่ะแล้วก็เคลมว่าเป็น
Okay.
food grade อีกแล้วค่ะอันนี้ก็ food grade นะคะอันนี้ก็ food grade ค่ะก็มีส่วนผสมของ อ่า อะโลเวล่าค่ะรู้สึกจะมีส่วนผสมของอะโลเวล่าทุกคนทุกทุกทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าอะโลเวล่าเนี่ยก็ควรควรเป็นพื้นฐานในการผสมทำแอลกอฮอล์เพราะว่าเพราะว่ามันทำให้มือเราชุ่มชื้นค่ะแล้วก็มี chamomile extract แล้วก็มี shea butter oil ค่ะเหมาะกับสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะขวดยี่ห้อนี้ King Stella จะมีหลายไซส์เลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าสเปรย์เนี่ย ความฟุ้งของสเปรย์ค่ะ มันเป็นยังไงคะ น้องตกรอบไปแล้วลูก อุ๊ย อันนี้นะคะดูนะคะ เขาจะออกมาเร็วคือปึ้งแล้วมันแบบปั้งแล้วก็คือหายเลยคือคือเหมือนจังหวะกดอะเห็นไหม ปึ้งแล้วออกมาเร็วแล้วเร็วมากไม่ได้มีจังหวะไม่ได้มีจังหวะแบบฟาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบปั๊บ เนี่ยจังหวะเนี่ยปั๊บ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 อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะใช้เนี่ยก็คือต้องกดหลายรอบหน่อยก็คือน้องอาจจะเปลืองนิดนึงนะคะเรามาลองดมกลิ่นกันนะคะ เห็นไหมต้องกดหลายรอบ ก็คือตั้งเด็ก ก็คือกลิ่นเขาคือเด็กเลยอะกลิ่นเขาเหมือนแป้งเด็กอะกลิ่นเขามีความรู้สึกแบบก็คือแป้งเด็กมาก่อนคือน้องมาแบบเด็กเลยคือน้องมีครอบครัวแล้วนะคะน้องมีครอบครัวหรือเปล่าหนูหนูมีครอบครัวหนูไม่สามารถมาประกวดได้นะลูกก็คือแป้งเด็กอะแล้วก็ตามด้วยแอลกอฮอล์เหมือนเดิมโอเคค่ะเราก็มาสู่ครึ่งทางของผู้เข้าประกวดกันแล้วนะคะหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขเก้าสิบห้าคุโมะ Natural Hand Cream Spray Plus ค่ะ อันนี้นะคะก็ยี่ห้อนี้หรือน้องผู้เข้าประกวดท่านนี้นะคะก็มาจากรู้สึกว่านำเข้ามาจากญี่ปุ่นค่ะหมายถึงว่าอันนี้ทำผลิตจากญี่ปุ่น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนอันไหนคืออันหน้าวะตึง นี่ค่ะ ขวดนี้นะคะก็จะเหมือนเป็น ขวดเขาเป็นโลหะเป็นโลหะได้ยินไหม เป็นโลหะนะคะมีแอลกอฮอล์นะคะขนาดแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้แจ้งว่ามีแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าแจ้งว่าสามารถฆ่าเชื้ออ่าฆ่าเชื้อได้ค่ะก็คือเคลมว่าฆ่าเชื้อได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วฮะแล้วก็อันนี้ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ขวดเขาก็จะแบบเหมาะมือมากรู้นะเหมือนอะไรรู้นะคิดอะไรอยู่รู้นะดีไซน์เขาก็จะเหมาะมือมากเลยค่ะ <laughs> ก็อ่า ก็มันดูสะอาดตาจริงๆมันมีหลายไซส์นะคะของยี่ห้อคูโมเนี่ยมีหลายไซส์เลยอันนี้เราซื้อไซส์เล็กมาไซส์นี้คือไซส์ขนาดห้าสิบห้ามิลค่ะห้าสิบห้ามิลในขวดอัดแก๊สนะคะจริงๆปริมาณอาจจะมากกว่าพวกนี้ก็ได้เวลาเรา แรงดันของแก๊สเนี่ยมันพุ่งใช่ไหมหมายเลขเก้าสิบห้าเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่า เนี่ยเคลมว่าอัดแก๊สแล้วมันต้องพุ่งแรงเวอร์อันนี้นะคะวิธีการวิธีการเปิดเขาหรือวิธีการฉีดของเขาก็จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยนะเพื่อนๆดูนะ มันเป็นอย่างนี้นะคะแล้วกดตรงนี้นะคะกดตรงนี้นะคะแล้วก็กดปึ้งนะคะ โอ้ อีกรอบนะคะกดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆดูระยะที่มันพุ่งออกมาดิคะนี่เราเอามือไว้นี่นะคะนี่ อ่ะอันนี้ ระยะที่พุ่งออกมาประมาณห้าสิบเซนน่ะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนน่ะคือมันไกลมากนั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นแรงอัดของอากาศอยู่แล้วเงี้ยค่ะสมมติเพื่อนๆนะคะแบบเป็น feel ว่าเออแบบไม่อยากแบบลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากลงไปพื้นแต่ฉีดแค่เนี้ย เนี่ยถึงเท้าเพื่อนๆจะยกเท้ามาก็กระไรอยู่กับได้ไหม เนี่ยถึงเท้าเพื่อนๆก็ถือว่าเจียมค่ะก็โอเคถือว่าฟังก์ชันได้ค่ะฟังก์ชันการใช้งานได้มีความเก๋ตรงหัวความพุ่งแรงของเอ่อ ตรงนี้ค่ะก็ก็น่าใช้อะค่ะก็น่าใช้แล้วก็น่าเก็บขวดไปด้วยแต่เอาอันนี้นะคะเป็น food grade ค่ะอันนี้เป็น food grade เหมือนกันนะคะแล้วก็มีความไม่เหนียวเหนอะหนะเขาบอกว่าเขาไม่เหนียวเหนอะหนะมี food grade มีส่วนผสมของ สารสกัดจากธรรมชาติค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราก็จะมาทดลองดมกลิ่นนะคะโอ้เมื่อกี้ฉีดไปเยอะมากเราจะมาทดลองดมดูกลิ่นดูกลิ่นของเขากันนะคะเห็นไหมแต่ว่าฉีดแล้วอ่ะเขาจะมีเวลาฉีดแล้วเขาจะไม่ฟุ้งนะตัวเนี้ยเขาจะไม่ฟุ้งเขาจะแบบมีความเป็นน้ำออกมา มันมันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันเปียกอ่ะ <laughs> เออมันเปียก อืมกลิ่นดี กลิ่นสะอาดกลิ่นดี ไม่น้ำหอมเท่าไหร่ ผู้ชายใช้ได้ กลิ่นเหมือนคุณหนู อันนี้คุณหนู คุณหนูกำลังเดินไปท็อป แล้วปรากฏว่า เอ่อ ฝนตก คุณหนูต้องวิ่งเข้ามาบนรถ แล้วก็บอกพี่สมหมายว่า พี่สมหมายคะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน เพราะว่าสกปรก อันนี้กลิ่นโอเค กลิ่นผู้ดี กลิ่นดี ชอบนะ ค่ะ มาหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ น้องบีนาควินแอลกอฮอล์ค่ะ Sanitizer นะคะ มาใหม่นะคะ น้องบีนาควินแอลกอฮอล์ hand spray ค่ะ ขวดนะคะทำมาจากพลาสติกนะคะ แล้วก็เป็นขวดที่ใหญ่พอสมควร ยี่ห้อนี้นะคะก็ ก็มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเยอะกว่าค่ะ แต่ว่าส่วนผสมนะคะ ก็ไม่ได้แจ้งว่าจริงๆอาจจะแจ้งแหละ <laughs> ก็ผสมของอะโลเวล่าอะไรทั่วไปค่ะ แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่ามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นโดดเด่นมากนะคะ อันนี้คือ สองร้อย มิลค่ะเพื่อนๆ ดูก่อนนะคะ สองร้อย มิลนะคะ ขวดสีขาวทึบค่ะ สีขาวทึบนี่ก็ข้อดีนะคะ มันจะไม่ค่อยโดนแดด หมายถึงว่ามันไม่โดนแดดนะคะ แล้วก็หัวสเปรย์นะคะ เป็นแบบหัวฉีดแบบฟอกกี้อย่างเงี้ยค่ะ แบบฟอกกี้นะคะ แล้วก็มีที่ล็อกค่ะ มีที่ล็อกแบบตรงนี้คือล็อก อันนี้เปิดปิดเงี้ยค่ะ ที่ล็อกเปิดปิดตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตัวขวดสวยค่ะ จับถนัดมือพกไปไหน อาจจะพกไม่ได้เท่ากับพวกนี้นะคะ แต่ว่าเขาน่าจะมีหลายไซส์ค่ะ เราไม่ได้แน่ใจเหมือนกัน เพื่อนๆลองแจ้งได้นะคะ เขาน่าจะมีหลายไซส์ แต่ว่าไซส์ไซส์เนี้ยโอเค แล้วก็สามารถพกได้ สเปรย์นะคะ ดูนะคะ อืม ดูนะคะ ดูนะคะ อ่า เพื่อนๆเห็นหรือยังคะว่าข้อดีของหัวสเปรย์แบบฟอกกี้อย่างเงี้ย มันเป็นยังไง มันให้ความรู้สึกว่าฟุ้งกว่า กระจายวงกว้างกว่า กว่าขวดที่เป็นแบบนี้ แบบพวกนี้นะคะ สเปรย์ของเขาอะจะสัมผัสกับบริเวณที่เราต้องการฉีดได้เยอะกว่า สัมผัสกับหน้ามือเนี่ยได้เยอะกว่า แรงกว่า ความแรงก็แรงกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ชื่นชอบ ชื่นชอบ แล้วก็เรามาลองดมกลิ่นนะคะ อันนี้ไม่ได้แจ้งส่วนผสมไว้ แต่ แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะมีส่วนผสมของอะไรที่เกี่ยวกับการบำรุงผิว เพราะว่ากลิ่นแอลกอฮอล์ไม่ได้สูงมาก แบบไม่ได้ ไม่ได้เตะจมูกมากนะคะ เดี๋ยวเราลอง ลองมาดมกลิ่นกันนะคะ สะอาด กลิ่นสะอาด แอลกอฮอล์มีบ้าง แอลกอฮอล์กลิ่นโอเค รู้สึก รู้สึกคันยิบๆที่มือเลยนะ เหมือนแอลกอฮอล์ดี อ่า กลิ่นสะอาดค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะ เห็นไหม แห้ง แห้ง ต้องผัด ไม่มีอีกกลิ่นแอลกอฮอล์สูงมาก แล้วก็รู้สึกสะอาดอะค่ะ ปลอดภัย น้องคนนี้ค่ะ หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด บีนาควินค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายของการแนะนำผู้เข้าประกวด หก คนสุดท้ายของเรานะคะ น้องคนสุดท้ายนะคะ เคียวซิต Hand Sanitizer สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ กูอ่านถูกปะวะ เคียวซิต Hand Sanitizer Spray ค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดู ความจุของขวดนี้นะคะ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลิตที่ไหนค่ะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่านำเข้าหรือเปล่าหรือว่าของคนไทยผลิตนั่นเองนะคะ ก็เคียวซิตนะคะ หมายเลขสุดท้ายของเรานะคะ อันนี้ก็มีมีความเป็นแบบขวดเหมือนคุณหมอ แล้วก็เป็นขวดคล้ายๆสองตัวนี้สองตัวนี้คล้ายๆกันค่ะ ขวดก็จะเป็นขวดสีขาวทึบป้องกันแสงแดดได้นะคะ หัวสเปรย์แบบฉีด หัวสเปรย์แบบฉีดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้คืออันนี้ก็คือล็อกเปิดปิดได้ค่ะ เปิดปิดได้นะคะ ส่วนขวดนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ เขาจะแจ้งไว้เลยนะคะว่าเป็นสเปรย์นะคะ ที่ผสมส่วนผสมของอะไรบ้างค่ะ ก็มีส่วนผสมของคาร์โบไมด์ค่ะ มีส่วนผสมของอะโลเวล่าให้ความชุ่มชื้นกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ แล้วก็แจ้งเลยนะคะว่าสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราจะมาทดลองกันนะคะว่า ความแรงของสเปรย์และความฟุ้งของสเปรย์เนี่ยพื้นผิวมันจะได้ขนาดไหน ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะคะ มันจะไม่ได้พุ่งยาวเหมือนยี่ห้อนี้ค่ะ ความแรงของสเปรย์มันจะไม่ได้พุ่งยาวนะคะ พูดง่ายๆคือก็ก็สามารถทำความสะอาดพื้นผิวได้บริเวณที่กว้างกว่าค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ถือว่าชอบค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารันชอบหัวสเปรย์ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่ามันหนึ่งมันทำให้สเปรย์มีความละเอียดมากกว่าค่ะ มันจะไม่ใช่เป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นละอองละเอียดมากๆอะค่ะ เนี่ยมันเป็นละอองละเอียดมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยค่ะ มันมันแห้งเร็วมาก ตัวนี้คือแห้งเร็วมาก แห้งเร็วกว่าตัวนี้มาก แห้งเร็วค่ะ โอเคนะคะ ส่วนผสมก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้แล้วนะคะ อันนี้เรามาเรามาดมกลิ่นเขากันนะคะ กลิ่นหอมนิดๆค่ะ กลิ่นสะอาดค่ะ หอมนิดๆ ผู้ดี มีความแห้งเร็วด้วยนะคะ จะไม่ออกออกน้ำหอม แต่ว่ามีกลิ่นหอม มีมีกลิ่นหอมกว่ายี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้จะออกออกแอลกอฮอล์นิดนึง ยี่ห้อนี้จะออกออกน้ำหอมนิดนิดนิดเดียว แต่ว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ไม่ได้รุนแรงนะคะ เป็นกลิ่นที่สะอาด กลิ่นไว้เอ่อกลิ่นดอกไม้ขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ดอกไม้ชมพูอะไร feel นั้นนะคะ แล้วตามด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงค่ะ เพราะเขาแจ้งว่ามีแอลกอฮอล์ต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลิ่นสะอาดหอม รู้สึกสดชื่นนะคะ อันนี้รู้สึกสดชื่น อันนี้ให้ความรู้สึกสดชื่น อันนี้ให้ความรู้สึกสะอาด ยี่ห้อเคียวซิตค่ะ นี่นะคะก็เป็นผู้เข้ารอบนะคะ หก ท่านนะคะ น้องๆทั้ง หก ท่านที่เข้ารอบ My Universe ของเรานะคะ และเราก็มารีวิวกันแล้วนะคะ ว่าน้องว่าน้องแต่ละตัวนะคะ มีความสามารถโดดเด่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาตัดสินกันนะคะว่า น้องคนไหนนะคะ หมายหรือหมายเลขใดนะคะ จะสามารถครองตำแหน่งที่หนึ่งไปได้นะคะ ที่สองที่สามไปได้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
Hi everyone, I am Amanda Shalisa Oldham นะคะ Miss Thailand Universe ค่ะ วันนี้นะคะ Amanda นะคะ ได้รับเกียรติดีเป็นดีใจมากนะคะ ที่ได้รับเกียรตินะคะมาเป็นพิธีกรร่วมนะคะของการประกวด Miss Alcohol in My Universe and two thousand twenty ค่ะ So proud and so honored very very much นะคะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะทราบว่าหมายเลขใดนะคะ จะเป็นผู้ชนะการประกวดของเวทีนี้นะคะอาแมนด้าค่ะ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ พาไปดูโชว์พิเศษของเวทีนี้กันค่ะ โอ้ so exciting มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมโชว์พิเศษกันได้เลยค่ะ ว้าว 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 Oh my god
What's up, Japan? Are you ready? Go!
เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็มาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ เราจะมาตัดสินกันแล้วนะคะว่าใครนะคะจะได้ครองตำแหน่ง Miss Hand Spray in My Universe of ช่อง RANWAY Channel นะคะ ก็เราจะมาดูกันค่ะว่าอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามนะคะที่ชนะนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เรามาเริ่มตัดสินกันที่รองอันดับสองดีกว่าค่ะ ถ้าถ้าดันทันทันถ้านันทันทันอันดับสองนะคะ Second Runner นะคะ ทันทาแดน อันนี้ค่ะ หมายเลข สี่สิบสอง ค่ะ รันแอลกอฮอล์สเปรย์ค่ะ ก็รันเลือกตัวนี้นะคะ ทาแดน ก็ถามว่าทำไมตัวนี้นะคะ ได้รองอันดับสองนะคะ เพราะว่ารันรู้สึกว่ามันมีส่วนผสมเยอะค่ะ แล้วก็ กลิ่นค่ะ กลิ่นแล้วก็ความความขวด ความสเปรย์อะไร ความสี ความดีไซน์ของเขาเห็นไหมคะ เออ เป็นแฟชั่นก็ต้องนิดนึงอะเนาะ อ่ะ ความดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ ความแรงของสเปรย์ค่ะ แล้วก็กลิ่นสะอาด หอม ไม่ ไม่หอมแบบน้ำหอม น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค ชอบกว่ากลิ่นอื่นเนี้ยค่ะ ก็ ลองอันดับสองค่ะ เดี๋ยวมอบรางวัลให้น้องนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรองอันดับหนึ่งนะคะ รองอันดับหนึ่งหรือที่สองนั่นเองค่ะ เราจะให้อะไรนะคะ กรรมการได้ลงความเห็นแล้วนะคะว่ารองอันดับสองนะคะที่สมควรจะได้นะคะ ก็ได้แก่ ทันทาดันทันทาดาดันทันทาดันทันทันทันหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ บีนาควินแอลกอฮอล์สเปรย์ค่ะ ก็ อย่างที่บอกเลยค่ะ กรรมการชอบขวดแบบนี้ค่ะ ดูดูความแรง กรรมการชอบขวดที่เป็นสเปรย์แบบนี้ ถามว่าทำไมนะคะ ถึงชอบขวดสเปรย์แบบนี้นะคะ เพราะว่า สังเกตไหมคะ ขวดสเปรย์แบบนี้ เวลาเราฉีดเนี่ย เราไม่รู้ว่ารูมันอยู่ตรงไหน เราก็จะฉีดมั่ว เราหยิบมาเร็วเนี่ยเราเราฉีดปึ้งใช่ไหมปึ้งปึ้งปึ้งเราบางทีนางกระเด็นเข้ามือจ้ะนางฉีดเข้ามือนางไม่ไปทางนู้นจ้ะนางมาทางนี้จ้ะก็คือมันรีบอะใช่ไหมแต่อันเนี้ยจังหวะที่ออกมันรู้เลยว่าออกตรงไหนเรากดตรงนี้ออกตรงนี้อีดอกไม่ได้กดตรงนี้ออกนี้ก็คือพังไหมไม่ใช่ อันนี้ค่ะ ชอบชอบขวดดีไซน์อย่างนี้ จริงๆมันก็มีหลายยี่ห้อแหละ แต่ว่าอันนี้คือที่เราเลือกมานะคะ ก็บินคินนะคะ เธอได้ที่สองไป เธอเธอได้ที่สองไป ที่สองค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ เราจะมาตัดสินกันนะคะว่าใครจะครองมงกุฎ Miss Hand Spray in My Universe ของช่อง RANWAY Channel ไปค่ะ หมายเลขที่ได้นั่นก็คือ หมายเลข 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 ห้าสิบหก ค่ะ เคียวซิต Hand Sanitizer สเปรย์ค่ะแทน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 แหม มันก็ต้องตัวนี้หรอปะก็บอกแล้วว่าชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้กรรมการชอบแบบนี้ เห็นไหม ดูเพื่อนๆ กลิ่น กลิ่นเลิศ นี่กี่ขวดแล้ว ขวดที่สามแล้วแม่ คือกลิ่นดีค่ะเพื่อนๆ ก็หกตัวนี้นะคะที่เข้ารอบนะคะ รันให้ hand ยี่ห้อ ยี่ห้อเคียวซิตเนี่ยค่ะ ยี่ห้อเคียวซิตอันนี้เลยนะคะ คือ มันมีความหอมค่ะ หอมที่ไม่ใช่หอมน้ำหอม ไม่ไม่ไม่แอลกอฮอล์จ๋า แล้วก็ไม่ใช่น้ำหอมจ๋าค่ะ เป็นกลิ่นหอมที่สะอาดมาก กลิ่นแบบ คือมีความสุขอะสดชื่นค่ะ แล้วก็สเปรย์คือเขาไม่ไกลไปค่ะ ก็คือแบบฟุ้งฟุ้ง ซึ่งมันก็โอเคอะฟุ้ง มันก็ฟุ้งเนี่ย สะอาด เอ่อ ขวดสวย ดีไซน์สวย มีเครื่องหมาย เอ่อ พยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกอุ่นใจเวลาเราใช้ รู้สึกว่า เฮ้ย เราใช้ของแพทย์นะ อะไรเงี้ย ดีทรงดีไซน์ สีเสืออะไรเงี้ยได้หมด ที่หนึ่ง แพ้ เราก็ต้องรอบนอกนะ ค่ะแท้ ที่หนึ่งค่ะ คือสุดท้ายแล้วนะคะ สินค้าทุกตัวนะคะ ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ใดๆแล้วเขาก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ ความสามารถของเขาก็คือการฆ่าเชื้อ การทำลายเชื้อต่างๆ ที่ทุกคนรณรงค์ว่าให้ฉีดให้พ่นสเปรย์ที่มือ หรือให้พกติดตัวไว้นั่นเองนะคะ ก็ทุกตัวนะคะมีความสามารถพิเศษในในตรงนี้หมดจะแตกต่างกันที่สารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกแบบว่ามอยเจอไรเซอร์ต่างๆ พวกอะโลเวล่าหรืออะไรเงี้ย ไม่ว่าจะแต่งกลิ่นแต่งสีอะไรเงี้ยค่ะ ต่างแค่ตรงนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วคุณสมบัติของทุกยี่ห้อที่เราเอามาแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีความสามารถในการนั่นแหละค่ะ ก็คือฆ่าเชื้อ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะชี้เป้านะคะ ใต้สคริปต์นะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งว่าซื้อที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิว สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รายการ รันวิวนะคะ ก็เป็นคลิปแรกเลยนะคะ จะผิดพลาดการรีวิวยังไง ไม่ครบถ้วนยังไงนะคะ รันก็ขออภัยทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของรันเลยนะคะ ที่ได้มารีวิวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอะไรแบบนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือชอบให้รันมารีวิวอะไรแบบนี้ แล้วก็จัดกิจกรรมก็สามารถนะคะมาเสนอแนะนะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์แนะนำใต้คอมเมนต์ของช่องของคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากไปนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง RANWAY channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมมาตั้งนานนานนะคะ ทนดูอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ งอมงอมมัว รันวิว